ขอทำความนอบน้อมกราบพระรัตนตรัยขอน้อมกราบพระเดชพระคุณพระครูวิชัยสารคุณหรือหลวงหลวงพ่อหนุนผู้มีแต่ให้ ขอน้อมกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกๆรูป ขอกราบสวัสดี ผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังทุกๆท่านนะครับ ผมผู้บ่าวใหญ่ไทยบ้านนะครับ ก็นะครับนำวัตถุมงคลนะครับของพระเดชพระคุณนะครับ หลวงพ่อหนุนสุวิชโยวัดพุทธโมกพาราราม อำเภอตำบลโพนาแก้วอำเภออำเภอโพนาแก้ว จังหวัดสกลนครนะครับนำมาให้ชมนะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นการจัดสร้างถวายนะครับ คือการจัดสร้างถวายถวายให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อหมดเลยนะครับ สร้างถวายนะครับ แล้วก็จะ ในในครั้งนั้นนะครับ ในการสร้างถวายเนี่ย คือ คือ มีคณะลูกศิษย์นะครับ ต้องการนะครับที่จะสร้างพระผงนะครับ ให้หลวงพ่อนะครับ ก็สร้างเป็นสมเด็จองค์ปฐมนะครับ มาถวายนะครับ รุ่นนี้เขาเรียกว่าสมเด็จองค์ปฐมนะครับ เสริมบารมีนะครับผม นะครับ เดี๋ยวดูข้อมูลแป๊บนึงนะครับ รุ่นเสริมบารมีนะครับ ผม พุทธาภิเษกนะครับ ปริวาสนะครับ ปริวาสกรรมครับ เดือนปริวาสกรรมนะครับ เดือนมกรานะครับ สองห้าหกศูนย์นะครับ แล้วก็ จำนวนนะครับจำนวน จำนวนเนี่ย ที่ จำนวนจำนวนนะครับจำนวนการจัดสร้างนะครับจำนวนการจัดสร้าง ก็นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมดูชัดๆก่อนนะครับ ผมไม่ได้รวบรวม อ่ะจำนวนการจัดสร้างนะครับจำนวนการจัดสร้างนะครับ เนื้อผงพุทธคุณนะครับ ฝังแก้วปัญญาหนึ่งเม็ดนะครับ เก้าพัน ให้ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ หนึ่งร้อยเก้าองค์นะครับ แก้วปัญญาอยู่ไหนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวนะครับ หนึ่งเม็ดนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ ฝังแก้วปัญญาหนึ่งเม็ดนะครับจำนวน เก้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้า องค์นะครับ แล้วก็ฝังแก้วปัญญาสองเม็ดนะครับ ห้าพัน หนึ่งร้อยเก้า องค์นะครับ แล้วก็เนื้อผงพุทธคุณนะครับ เนื้อก้นคกนะครับ ฝังแก้วปัญญาหนึ่งเม็ดนะครับ ห้าพัน ห้าพันยี่สิบ องค์นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ตีไปก็อยู่ประมาณ หนึ่ง แสน หนึ่งแสน หนึ่งแสนกว่านะครับ หนึ่งแสนกว่านะครับ หนึ่งแสน หนึ่งแสนห้า หนึ่งแสนห้าพันนะครับ ก็เป็นรุ่นหนึ่งนะครับ ที่สร้างถวายนะครับ สร้างถวายหมดเลยนะครับ ถวายวัดหมดเลยนะครับ แล้วก็มีในครั้งนั้นนะครับ คือคุณอ่าอะไรนะ ผม ผม ผมในคณะนะครับ คณะ คณะของ ของคุณ อืม คณะลูกศิษย์นะครับ คณะลูกศิษย์นะครับ โดยของ โดยคุณชาตินะครับ อยู่ภักดีนะครับ พร้อมครอบครัวและคณะนะครับ นำมาถวายนะครับ ให้หลวงพ่อหนุนนะครับ แล้วก็ทำลายบล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นออกนะครับ ออกในงานในของวัดนะครับ แต่สร้างถวายนะครับ รุ่นนี้เป็นการสร้างถวายนะครับ คือนี่คือของที่หมายถึงว่าการอ่าคือหมายถึงว่าวัตถุมงคลที่สร้างถวายนะครับ เพื่อเป็นพุทธบูชานะครับ ถวายให้หลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อก็รับไว้นะครับ หลวงพ่อรับไว้แล้วก็ได้มาออกนะครับ ให้ผมนะครับมาออก หมายถึงว่ามาออกบอกบุญนะครับ ในกองบุญครั้งนี้นะครับ กองบุญ อ่าองค์เนี่ยกองบุญละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ค่าจัดส่งห้าสิบบาท ถ้าเกิดใครสนใจก็โอนมันโอนบัญชีหลวงพ่อแล้วก็แจ้งสลิปมานะครับ ในทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ เดี๋ยวจะส่งให้นะครับ ในเรื่องมวลสารนะครับ มวลสารก็มีผงกระเบื้องนะครับ ผงกระเบื้องหลังคาสิบสองไร่วัดท่าซุงนะครับ แล้วก็ดินสอดินหัวนอนหลวงพ่อหนุนนะครับ ผงกสิณไฟนะครับ ก้อนแร่เพชรน้ำค้างนะครับ ก้อนผดก้อนผงพุทธคุณนะครับ สีขาวและสีแดงหลวงอ่าของก้อนก้อนผงพุทธคุณนะครับ สีขาวสีแดง สีขาวกับสีแดงนะครับผม แล้วก็ดินจอมปลวกนะครับ ผมผงเหล็กเปียกนะครับ แก้วปัญญานะครับ แร่คำนะครับ พลอยเสกนะครับ ทรายเสกหลวงพ่อฤาษีนะครับ ไม้กลายเป็นหินนะครับ ก็ฟอสซิลนะครับ ผมผงงาช้างนะครับ ผงหยกนะครับ ผงหยกก็หยกต่างๆนะครับ แล้วก็แร่งาดำนะครับ ผงพระ ผง ผงพระ ผงพระเศษนะครับ ที่เป็นยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ ผงพระอ่าอ่าพระพุทธนะครับ พระพุทธประสาทนะครับ พระพระพุทธประสาทพศสอง สองห้าหกศูนย์นะครับ ก็ถือว่าลึกนะครับ แล้วก็ผงพุทธคุณนะครับ ผงพุทธคุณนะครับ พระพุทโธน้อยนะครับ ของแม่ชีบุญเรือนนะครับ แล้วก็ผง ผงพระมหาราบนะครับ เข้าพิธีวัดสารนาถนะครับ สองห้าสี่เก้านะครับ แล้วก็ ผงนะครับ ผงสมเด็จนะครับ ผมสมสมเด็จนะครับ สองห้าหนึ่งสี่ ปีนะครับ ปีห้าหนึ่งนะครับ ผงหลวงพ่อโตนะครับ แล้วก็ผง ผงพระมหาจักรพรรดินะครับ พระจีบบัวนะครับ หลวงปู่ดูนะครับ ก็ผงพระมหาจักรพรรดินะครับ ผงพระเนื้อดินนะครับ หลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวนะครับ ผงตะไบนะครับ ตะไบชนวนนะครับ ชนวนมวลสารนะครับ โลหะนะครับ ผงพุทธคุณนะครับ และว่านมงคลต่างๆ ที่เข้าพิธีอธิษฐานจิตหลายวาระหลายคณาจารย์นะครับ ก็นำผงเข้าไปนะครับ ใน มวลสารเข้าไปในพิธีต่างๆ ที่คณะของคุณ คณะลูกศิษย์นะครับ ที่สร้างถวายนะครับนำไปเข้าพิธีแล้วก็ แล้วก็มาจะสร้างเป็นรุ่นนี้แล้ว เป็นรุ่นนี้แล้วก็นำไปให้หลวงพ่อนะครับ พุทธาภิเษกในปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นะครับ ปริวาสนะครับผม จำนวนแจ้งไปแล้วนะครับ ก็หนึ่งแสนเศษนะครับ หนึ่งแสนเศษแสนก็แสนแสนห้าพันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็นี่นะครับข้าง เสริมบารมีนะครับอ่ามาดูพุทธลักษณะนะก่อนก่อนนะครับ ด้านหน้านะครับ เราดูข้างเป็นสมเด็จองค์ปฐมนะครับ ปางนะครับ ปางมารวิชัยนะครับ นี่นะครับผม นี่ครับข้าง ข้างด้านล่างนะครับ ก็มีนะครับ สมเด็จองค์ปฐมนะครับ นี่นะครับ ผมสมเด็จองค์ปฐมนะครับ ไม่มียันอะไรนะครับ ดูเป็นเนื้อนะครับนะครับ เนื้อนะครับ แล้วก็มาด้านหลังครับ เป็นยันเกาะเพชรนะครับ ยันเกาะเพชร อนุภาพของยันเกาะเพชรก็ครอบจักรวาลนะครับ ถอดจาก อิติปิโสบทอิติปิโสนะครับ ผม แล้วก็ อะไรนะ อ่าอิติปิโสนพเคราะห์นั่นแหละครับผม ตรงนี้แหละครับ เรียงลงมานะครับ อิติปิโสนพเคราะห์เราไปดูนะครับ แล้วก็เสริมบารมีครับ เป็นรุ่นเสริมบารมีนะครับ วัดพุทธโมกนะครับ พระรารามนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบนี่ หกสี่นะครับ ปั๊มในปีหกสี่นะครับ เสกในปีหกห้านะครับ โอเคนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ ก็ร่วมบุญนะครับ นี่เป็นงานบุญนะครับ งานบุญนะครับ งานบุญร่วมบุญจากบัญชีหลวงพ่อเลยนะครับ ใครอยากโอนทำบุญเท่าไหร่นะครับ ก็ อนุโมทนาบุญนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าแจ้งรับวัตถุมงคลนะครับ นี่ก็กองบุญละหนึ่งร้อยบาทนะครับ กองบุญละหนึ่งร้อยบาท ค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับ โอนบัญชีหลวงพ่อโดยตรงแล้วก็ส่งนะครับ ส่งสลิปนะครับ ส่งสลิปและที่อยู่มาแจ้งผู้บ่าวใหญ่ไทยบ้านนะครับ ส่งมาเลยนะครับ ส่งมานะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ ตามนี้เลยครับ แอด ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรนะครับ ส่ง ส่งสลิปมานะครับ แล้วผมก็จะส่งนะครับ จะส่งวัตถุมงคลรุ่นนี้ให้นะครับ ค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับ โอนบัญชีหลวงพ่อเลยนะครับ ก็องค์หนึ่งก็หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ กองบุญหนึ่งนะครับ ก็มา มาแจ้งกันนะครับ มาทำเป็นประวัติธรรมเนียบของวัตถุมงคลที่สร้างถวายนะครับ นะครับ ที่สร้างถวาย แล้วก็ถวายในมีเจตนาสร้างถวายหมดเลยนะครับ ก็ถือว่า อนุโมทนานะครับ กับคณะลูกศิษย์ที่ท่านได้จัดสร้างนะครับ มีหลายรุ่นนะครับที่สร้างถวายหมดนะครับ ที่ที่นับมาก็มีอยู่ สองสาม รุ่นนะครับ สองสาม รุ่น แต่ก็พยายามจะลงให้ ให้แต่ก็ลงลงไปเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ บางทีนะครับ บางทีบางทีผมก็ไม่มีนะครับ ไม่มี แต่ว่าสร้างถวายน่าจะลงเกือบหมดแล้วมั้งครับผม เกือบหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ มาลงนะครับเป็นธรรมเนียบของวัตถุมงคลนะครับ ที่วัดจะสร้างนะครับ ส่วนมากจะเป็นของวัดจะสร้างโดยตรงนะครับ แล้วก็การสร้างถวายเราก็ต้องมาพูดนะครับ เพราะว่า เจตนาของผู้สร้างนะครับ เจตนาดีนะครับ เจตนาดีนะครับ ก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ เล่าสู่กันฟังแล้วก็อนุโมทนาสาธุบุญร่วมกันนะครับ ในเจตนาครั้งนี้นะครับ แล้วก็ขอให้ มาช่วยนะครับ หลวงพ่อนะครับ ในสาธุชนนะครับ ช่วยหลวงพ่อนะครับ ปลดหนี้นะครับ ปลดหนี้กันนะครับ ก็องค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับ มีจำนวนสองร้อยองค์นะครับ ตอนนี้ก็ออกไปอยู่ประมาณ มีคนบูชาไปสามองค์นะครับ สาม สามองค์นะรุ่นนี้นะครับ สมเด็จองค์ปฐมนะครับ ถามว่างดงามไหมดูไกลๆนะครับ ครับมวลสารนะครับผม นี่นะครับ คมชัดนะครับพิมพ์นี้คมชัดมากโอ้โหคมชัดมากเลย ผมว่าพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่คมชัดชัดจริงๆครับเป็นหลังยันกรอบเพชรเนี่ยคมชัด คมชัดที่สุดเลยเนี่ย ดูนะครับองค์ฟอร์มพระลำลำเม็ดพระศกด้วยครับมีเพชรพระศกด้วย ผมก็เพิ่งดูนะครับมาดูพร้อมกันนะครับเม็ดพระศก พระนาสิกนะครับคม มูลสารขึ้นนะครับ โอเคนะครับก็มารับชมรับฟังกันนะครับเป็นการ สร้างถวายนะครับสร้างถวายให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อก็รับแล้วนะครับ รับในช่วงในในมีนาคมอ่าใน พฤษอ่าในช่วง มกรานะครับหลวงพ่อท่านรับนะครับรับจำนวนการจัดสร้างนะครับหนึ่งแสนนะครับ ห้าพัน กว่าองค์นะครับก็ถือว่านะครับเป็นพระเนื้อผง ที่สร้างถวายส่วนมากวัดไม่ค่อยได้สร้างเนื้อผงตั้งตั้งแต่สมบัติพ่อมาแล้วนะครับสมบัติพ่อนะครับมาก็ไม่มีได้สร้างเนื้อผงนะครับก็มีเนื้อดินนะครับมีเนื้อดินก็ในปีหกสาม หกสอง หกสองสร้างสามร้อยห้าสิบองค์นะครับหกสามสร้าง สามพัน อ่าหก อ่าสร้างอ่าคุณแผนเคลือบสาม สามพันองค์นะครับตามข้อมูลนะครับก็หกสองก็สมสมเด็จองค์ปฐมนะครับปางมารวิชัยนะครับเนื้อดินเผา สามร้อยห้าสิบองค์นะครับ ครั้งครั้งที่หกสามก็ สามพัน องค์คุณแผนเครื่องปิดเคลือบปิดทองนะครับหลวงพ่อจะจานนะครับทุกองค์นะครับโอเคนะครับยังไงก็ขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับบอกงานบุญด้วยนะครับก็ เดี๋ยวนะครับพูดประวัติเรียบร้อยแล้วก็นี่นะครับ แอด ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอด ไอ ดี ไลน์ นะครับโอนบัญชีหลวงพ่อนะครับ search ดูนะครับหรือว่าดูหน้าที่ชุมชนนะครับถ้าเกิดใครมีอะไรนะครับอยากยังไงก็ดูที่ชุมชนนะครับผมลงนะครับเป็นจำนวนนะครับหลายๆรุ่นนะครับที่ทางวัดจัดสร้างเองนะครับแล้วก็เป็นของที่สร้างถวายก็มีนะครับมีมี รุ่นสองรุ่นนี่แหละครับก็ แล้วก็ส่วนมากจะเป็นของวัดนะครับจัดสร้างโดยตรงนะครับก็ ฝากติดตามนะครับฝากกดไลค์นะครับกด ซับสไครบ์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กันนะครับแล้วก็ มีอะไรแอด ไอ ดี ไลน์มาคุยกันนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ